สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมายำวุ้นเส้นรวมมิตรค่ะ ซีฟู้ด วันนี้อยากทานอะไรแซ่บๆจ้า ก่อนอื่นเราก็จะมาลวกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็มีมะเขือเทศ แล้วก็ หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีต้น ตั้งโอ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ ต้นหอม ดิฉันก็ แล้วก็ ปลาหมึกลูกชิ้นปลาแล้วลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นดิฉันก็จะใส่พริก ที่ตำไว้แล้วนะคะ พริกสดที่ตำไว้ก็กระเทียมจ้ะ ตำพริกแดงก็กระเทียมก่อนนะครับ เพื่อนๆ หลังจากนั้นดิฉันก็จะมาใส่เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะบีบน้ำมะนาวสดๆลงไปนะคะ ใส่มะนาว2ลูกเลยค่ะเพื่อนๆมือล้างแล้วนะคะ ชอบรสชาติจัดจ้านจ้ะ แซ่บๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำปลาไปเลยค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำกระเทียมดองจ้ะเพื่อนๆ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ชิมก่อนนะคะ โอ้แซ่บมาก แซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้น ดิฉันก็จะใส่หอม กับมะเขือเทศลงไปเลยค่ะหอมหัวใหญ่ค่ะ เพื่อความเข้มข้นนะคะเพื่อนๆดิฉันจะใส่พริกดองไปด้วยค่ะพริกดองเนี่ยค่ะ เขา ลูกโดดแต่เขาจะดองแบบเปรี้ยวค่ะ อร่อยมากกินแกล้มกับขนมจีนก็อร่อยนะขนมเส้นนะเพื่อนๆใส่ไปเลย ดิฉันถึงไม่เติมมะนาวค่ะ เพราะว่าใส่ลูกโดดเขาจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวโดดค่ะ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าดองนะคะ หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเติม ใส่ผัก ใส่ต้นหอม ใบตั้งโอไปเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆยำรวมมิตร วุ้นเส้นของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ยำรวมมิตรซีฟู้ดจ้า มาทานด้วยกันจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ